เพื่อที่ตอนพักกลางวันเมื่อท่านลุกไป นะครับเมื่อท่านลุกไป เวลากลับมานั่งจะได้นั่งที่เดิมนะครับ
ที่นั่งนะคะไม่ต้องกังวลนะคะจะไม่มีนะคะมีเยอะมากนะคะ เพราะว่าเรามีทั้ง นั่งที่พื้นนะคะแต่เรามีอาสนะให้นั่งนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่แบบว่า
และขอความกรุณาระมัดระวังสิ่งของมีค่า
ปวดเข่าหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ
ของทุกท่านด้วยนะครับ และตอนพักกลางวัน
ขานะคะแบบนั่งที่พื้นไม่ได้แล้วก็มีเก้าอ้นั่งให้ได้นะคะเนี่ยค่ะ
ขอความกรุณาท่านเอาลงไปด้วย นะครับเอาติดตัวีไปด้วยนะครับ
สะดวกค่ะไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถมาแล้วจับจองที่นั่งได้นะคะนี่เห็นไหมคะที่นั่งเยอะแยะเลยไม่ต้องกังวลค่ะ อาสนะก็มีนะคะแล้วก็เก้าอี้เราก็มีให้นั่งนะคะ
ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่นั่งบนอาสนะนะครับ
ที่ไหนเหรอคะที่อาคารหมอเสงธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
อย่าแค่จำว่าหมายเลขอะไร ให้ถ่ายไว้เลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มันจะมีหมายเลขอยู่นะครับบนอาสนะ
เจอกันอีกแล้วเมื่อวานก็เจอ
มา
ถ่ายรูปไว้
เจอกัน
กัน
เลยครับ
อีกแล้วนะคะมา 2 วันเลยใช่ไหมคะ
ท่านจะได้ไม่สับสน
เลยค่
โอ้น่า
เวลา
ะ
รักมากเลยค่ะตัวจริง
กลับมานั่งหลังจากพัก
ช่วงนี้ทุกข์ใจ
เสียงจริง
ทานอาหาร
มากเลย
โอ้ย
เที่ยงแล้ว
เศร้าพูดแล้วเศร้า
นั่นสัมภาษณ์เลยดีกว่าเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างคะได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ท่านจะได้จำเลขที่ อาสนะของท่าน นะครับ
ดีมากๆเลย
และสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ
เมื่อวานประมาณว่าร้องไห้มาเลยประมาณแล้วแบบ
ถ้าท่านจะนั่งเก้าอี้นะครับขอความกรุณา
มันมีเรื่องอยู่แล้วไงตัวเราเองมีเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
นั่งชิดในสุดก่อนนะครับ
มาแล้วมันก็ อยู่คนเดียวไม่ได้เมื่อวานยังไงก็ต้อง
นั่ง
อ๋
มาพอดีว่าลงทะเบียนมาแล้วก็เลย
ชิดในสุดก่อนนะครับ
อ
ต้องมาเลย
แล้ว ได้เอานำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติที่บ้านหรือเปล่าคะ
ปฏิบัติเลย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันดีขึ้นมากๆเลยอ่ะแบบ
ดีขึ้น
มันไม่ต้องคิดเยอะคิดมากอ่ะคิดหน้าปัจจุบัน
ยังไงเอ่ยอ๋อโอ้นั่นนะคะอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด
และเพื่อความเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่
ค่ะวันนี้ก็เลยมาแล้วมากับใครคะวัน
เข้ามา
มาคน
นี้
แล้ว
เดียว
มาคนเดียว
เข้ามานั่งแล้ว
เดี๋ยวมาหาเพื่อนในนี้ได้นะคะ
ขอความกรุณาอย่าเดินออกไปฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
อย่าเดินออกไปฝั่งที่ท่านเข้ามา
ขอบคุณนะคะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ถ้าท่านจะเข้าห้องน้ำขอความกรุณาเดินออกไปทางฝั่งขวามือของท่านครับ
เดี๋ยวเรามาดู
มีห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะครับ
กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่จะนั่งบนเก้าอี้ขอความกรุณา
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ท่านนั่งชิดไปทางด้านขวาก่อนนะครับ
นะคะ โต๊ะตอนนี้อาจจะยังไม่เต็มเพราะว่ายังไม่ได้เวลานะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าตั้งแต่9
เพื่อที่ว่าคนที่มาทีหลังเขาจะได้
โมงไปแล้วเนี่ยเต็มแน่นอนค่ะเพราะว่าลงทะเบียนไว้
นั่งให้เป็นระเบียบครับ นะฮะ
2,000 กว่าท่านเลยนะคะเมื่อวานนี้คือจากการบรรยากาศที่ถ่ายทอดออกไป
โดยเฉพาะแถวหน้านะครับขอความกรุณาเก็บขาท่านนิดหนึ่งเก็บขา
มีหลายๆท่าน รีบกลับมาลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเพราะบางคนแบบยกเลิก cancel ไปแล้วแต่ก็กลับมาลงทะเบียนใหม่นะคะเพราะว่าเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าอยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเกรงว่าเดี๋ยว พอสาธุชน คนตื่นทำเดินเนี่ย อาจจะสะดุด ขาของท่าน
มาฟังอาจารย์นะคะเพื่อนำแนวทางในการปฏิบัติของพระพุทธเจ้านะคะเอาไปใช้ที่บ้านได้นะคะเอาไปศึกษาและปฏิบัติได้เลย
นะครับ
ค่ะเข้าใจง่ายสวัสดีค่ะอุ้ยคุณพ่อพาคุณพ่อมาเหรอคะน่ารักที่สุดเลยมาครั้งแรกไหมคะสวัสดีค่ะครั้งแรกเหรอคะเอ๊ะคุณพ่อเป็น FC หรือคุณลูกเป็น FC คะ คุณลูกเป็น FC นะคะ แล้ววันนี้ก็พาคุณพ่อมา โหดีมากๆเลยค่ะ เป็นการที่ เขาเรียกอะไรอะพระพุทธเจ้าเราบอกว่าการทดแทนตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดนั่นก็คือการให้ธรรมะกับท่านนะคะ สาธุค่ะ
เชิญนะครับอาสนะยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับขอความกรุณา
สาธุนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งบนอาสนะให้เต็มก่อนนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
และขอความกรุณา ถ่ายภาพอาสนะ เพราะทุกๆอาสนะจะมีหมายเลข
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะแล้วก็
นะครับถ่ายภาพไปด้วยครับ เพื่อ
สวัสดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ตอนพักกลางวัน เวลาท่านกลับขึ้นมาจะได้นั่งอาสนะที่เดิมหมายเลขเดิมของท่านครับ
เอ๊เพื่อนๆเราหรือญาติๆเรามีอยู่ในนี้มั่งไหมเนาะ ลองดูนะคะ อาจจะมีใครมานะคะ แบบว่าที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ วันนี้ ให้ดูก่อน สวัสดีกับทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดอยากมาร่วมปฏิบัติในวันนี้ก็ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ อยู่แถวนี้อยาก มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงทะเบียนให้นะคะ ยังทันนะคะ จะเริ่มประมาณ9โมงนะคะ9โมงเช้าค่ะ นะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ตกลงทางนี้หรือว่า
ขอโทษนะคะ ค่ะ
ครับผมท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามาขอความกรุณานั่งบน
ว่าไงคะพี่
ถามว่าสติกเกอร์ที่น้องไปตัดอ่ะ
อาสนะให้เลยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายกับขวายังมีที่ว่างอยู่นะครับเชิญครับ
ไม่อยากจะบอกว่าน้องลืม เพราะว่าไปทำงานใช่ป่ะแล้วก็อะไร
ไม่ต้องอ้าง
ลืมตัด
ใกล้จะ 8:30
ลืมก็คือลืม
ลืมจริงๆใส่รถไปแล้วแต่ลืม
แล้วนะครับ
บอกลืมนะ
ลืมตัดแต่ไม่ได้เอามาด้วยไว้รอบหน้า
และสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามาขอความกรุณา
ทำไมอ่ะมีคน
เขาถาม
เมื่อนั่งแล้วถ่ายภาพอาสนะของท่านไปด้วย
ไปบอกเลยไปบอกเอง
ทุกอาสนะจะมีหมายเลขนะครับมีหมายเลข
ตัด อายมากเลยยังไม่ได้ตัดสติกเกอร์ให้อาจารย์ โอ้ย
บอกเองเลย
ใช่ไหม
อาจารย์ถาม
โอ้ยอาจารย์จำได้ด้วย <laughs> นึกว่า
ก็เห็นเขามีติดที่หน้าอกกันทุกคนไงแล้วบอกของเราล่ะของที่เป็นรูปอย่างเงี้ยล่ะอย่างนี้ล่ะถามหาไปเลย
หรอ นึก ลืมตัดสติกเกอร์ให้อาจารย์อ่ะ
ท่านที่มีความประสงค์จะนั่งเก้าอี้นะครับ
ตายแล้วอาจารย์จำได้ด้วย
เพิ่งเดินทางเข้ามาจะนั่งเก้าอี้ขอความกรุณา
ตอนนี้นะคะอยู่ที่
เดินไปด้านในสุดเลยนะครับ
ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
เดินไปด้านในสุดก่อนนะครับผมขอบพระคุณครับ
อาคารหมอเสงค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะของการจัดปฏิบัติธรรม วันนี้จำนวนผู้ที่มาร่วมปฏิบัติน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 คน อันนี้ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ แต่อาจจะมีมาเพิ่มได้อีกค่ะ ที่ยังไม่ได้แจ้ง มาเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะ แต่เมื่อวานนี้ มียกเลิกไปนะคะ ไม่ถึง 2,000 แต่พอบรรยากาศทางช่องนะคะ ถ่ายทอดออกไปทั้ง 3 ช่อง ก็มีผู้สนใจกลับมาลงทะเบียนเพิ่ม จากไม่ถึง 2,000 เมื่อวานนี้คือยกเลิกไปนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่าภารกิจ
ท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามาขอความกรุณา
ติดภารกิจหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บนอาสนะได้เลยนะครับ
ก็กลับมา
เชิญนั่งบนอาสนะได้เลยครับที่ว่างๆนะครับ
ลงทะเบียนใหม่ค่ะแล้วก็คนใหม่เพิ่มอีกค่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ 2,200 คนนะคะ ที่แน่ๆนะคะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาลงทะเบียนแล้วมาวันนี้ด้วยค่ะ อาจารย์จะจัดปฏิบัตินะคะ แบบนี้นะคะ เดือนละ1 ครั้งค่ะ ถ้ารอบหน้านะคะ อาจารย์ยังไม่ได้แจ้งนะคะ ว่าจะเป็นวันที่วันที่เนี่ยแจ้งแล้วนะคะ คือเป็นวันที่ 8 กับ 9 นะคะธันวาคม แต่สถานที่ยังไม่ได้แจ้งนะคะ ท่านใด ล็อกเวลาล็อกวันไว้ได้เลยนะคะ วันที่ 8 กับวันที่ 9 ที่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ อาจารย์จะจัดเสาร์และอาทิตย์ค่ะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ จะเป็นวันที่ 8 และวันที่ 9 ที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะ กำหนดวันแล้วแต่สถานที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่เดิมที่นี่หรือว่าที่ไหนนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามอาจารย์แจ้งในไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สามารถบุ๊กวันไว้ได้เลยนะคะว่า เดือนหน้าเนี่ยจะมีแน่นอนนะคะ อาจารย์จะจัดเดือนละ1 ครั้งนะคะ คือเสาร์อาทิตย์นะคะ เดือนละ1 ครั้งเท่านั้น แต่จำนวนเนี่ยก็น่าจะเยอะประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่สนใจในการร่วม ปฏิบัติเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ FC อาจารย์เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สามารถติดตามช่องหลักได้นะคะ ก็คือ ช่องคนตื่นธรรมนะคะ YouTube นะคะ แล้วก็ช่องคนตื่นธรรม Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ในช่องหลัก3ช่องทางเลยค่ะ
ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ
แต่ตอนนี้ขอเป็นช่องรองก่อนนะคะช่องรองก็เป็นช่องของแอดมินอาจารย์นะคะ
ขอความกรุณาครับนั่งบนอาสนะที่ว่างๆอยู่ ได้เลยนะครับนั่งได้เลยครับ
ก็ขออนุญาตอาจารย์แล้วนะคะ ขอไลฟ์สด
หรือเดินไปด้านในฝั่งขว มือของท่าน
เพื่อถ่ายบรรยากาศในงานนะคะในช่วงเช้า
ก็จะมีอาสนะที่ว่างอยู่นะครับ
เพราะช่วงเช้าเนี่ยคือยังไม่ได้ทางช่องยังไม่ได้ออกมาถ่ายนะคะ ทั้ง3ช่องต้องรอเวลาช่วง9 นาฬิกาไปแล้วนะคะ ที่อาจารย์จะเริ่มปฏิบัติตรงนั้นนะเดี๋ยวอาจารย์จะ มีการถ่ายทอดนะคะ และช่อง
มีบางท่านกลัวไม่เห็น
ของแอดมินเองอาจจะมีถ่ายบ้าง
ท่านอาจารย์เบียร์ระหว่างที่
ในบางช่วงนะคะ
ทำการปฏิบัติธรรมอยู่
แต่ช่องหลักเนี่ยยังไงอาจารย์ก็
เดี๋ยวตรงจอสองจอนี้ครับจอ
ถ่ายแน่นอนค่ะ
ทีวี นะครับ
แต่ช่องรองเนี่ยเอาไว้
ก็จะมีภาพอาจารย์เบียร์
ช่วงเวลาที่ช่องมีปัญหานะคะ
ครับ
หรือว่า เสียงไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานเนี้ย
เพื่อให้ทุกท่านได้มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
ช่องหลัก มีคนแจ้งว่าเสียงไม่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นการไลฟ์ช่วงเวลาที่ยาวนานแล้วไมค์ คือมันหมดนะคะ แบตมันหมด ก็เลยต้องมีช่องสำรองเอาไว้หลายๆช่องนะคะ เพื่อไม่ให้ พลาดนะคะพลาดโอกาสในการที่จะรับชม คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยการ
ในนามบริษัทหมอเสงไทยแลนด์ยินดีต้อนรับท่านสาธุชนคนตื่นธรรม
ที่อาจารย์เบียร์นะคะเป็นคน สอนเรานะคะอีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ กลับมา เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเดี๋ยวตอนนี้นะคะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ
ท่านที่ต่อแถวอยู่
ช่วงก่อนที่อาจารย์จะเข้าสู่การปฏิบัติน่าจะประมาณ 9 นาฬิกานะคะเวลาโดยประมาณที่อาจารย์แจ้งไว้นะคะ
ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวสักครู่เจ้าหน้าที่คงต้องมาแถวแล้วครับเพราะตอนนี้
ว่า9โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย
เชิญเดินด้านในมาเลยนะครับ
3 โมงนะคะโดยประมาณนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์จะสอน
ขอความกรุณาเดินด้านในมาเลยครับขอเชิญครับ
แนวทางในการปฏิบัติของพระพุทธเจ้านะคะ
เดินเข้าด้านในมาก่อนครับเดินเข้าด้านในมาเลย
ซึ่งเราสามารถเข้าใจและนำไป
ทางด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาบนอาสนะ
ปฏิบัติเองได้ที่บ้านค่ะ
จะมีที่ว่างอยู่นะครับ
รับรองว่าเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากค่ะ
เดินด้านในมาเลยนะครับ
อันนี้คือ ลูกศิษย์อาจารย์นะคะที่วันนี้
ท่านที่สะดวกนั่งบนอาสนะขอเชิญเดินนะครับ
มาร่วมปฏิบัตินะคะ ให้ถ่าย
ท่านที่สะดวกนั่งบนเก้าอี้
ดูบรรยากาศก่อนนะคะ
เชิญ
ในงานนะคะ อาคารหมอเสงค่ะ ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ สถานที่นะคะก็คือกว้างมากค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะมาเบียดเสียดแออัดนะคะ อยู่ในห้องแอร์ค่ะ นะคะ เดี๋ยว โทรศัพท์เข้าอีกแล้วทำไมเป็นเยี่ยงนั้น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอเข้าไปดูสงสัยน่าจะเป็นอาสามูลนิธิปอเต็กตึงโทรมานะคะ
ท่านที่เดินทางเข้ามานะครับ ขอกรุณาเดินด้านในมาเลยนะครับ
เพื่อจะมาเข้ามาในงานเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
เดินตรงด้านขวาเดินมาเลยครับเดินมาเลย
เข้ามาดูบรรยากาศ ค่ะอันนี้บรรยากาศหน้าห้องนะคะ หน้าห้อง คนเยอะแยะเลยนะคะ ในการ แจกของนะคะ ก็คือร่วมบุญกับอาจารย์เบียร์นะคะ มีของใครมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ ทางหมอเสงเนี่ย ก็ แจกของให้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของหมอเสงเองนะคะฟรีเลยค่ะฟรีกับผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่านเลยค่ะ
ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
เวลาที่โดนมดกัดเวลาที่โดนยุง
ใช่ค่ะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้ประมาณ 2,000 กว่าคนนะคะ ที่ลงทะเบียนแน่ๆ 2,200 นะคะ
ลงไปบนผิวได้เลย
อันนี้นะคะคือบูธเดี๋ยวดู
บอก
อันนี้คือบูธ ทางหมอเสงนะคะ ก็คือร่วมกิจกรรมกับเราก็คือ มาแจกของนะคะ
ดี
ให้กับผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่านเลยค่ะ
มาเปิดใจลองดูคุณพ่อคุณแม่คุณตา
สวัสดีค่ะ
สามารถมาทดลองได้นะคะผู้สูงอายุก็ใช้ค่ะหรือว่า
นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ
ก็สามารถร่วมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะเผื่อ ใครอยากมาอยู่แถวนี้อยากมาได้นะคะ แจกฟรีค่ะ
ถึง3 ปีนะคะใครที่
แจกฟรีค่ะ
ทาเสร็จแล้ว
อันนี้จุดลงทะเบียนของเรานะคะนี่จุดลงทะเบียนของเรานะคะ
ว่าเอ๊ะทาไปสักพักแล้วรู้สึก
น้องๆที่รับลงทะเบียนน่ารักทุกคนเลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอก
เห็นไหมคะ
เรามีผลิตภัณฑ์ดี
อันนี้นะคะ จุดตำแหน่งที่ลงทะเบียนของเรานะคะ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของ
เป็นไงคะสาวๆของประชาสัมพันธ์ของเราสวยนะคะ นี่เป็นไง
หลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถ
อันนี้จุดลงทะเบียนนะคะ จุดลงทะเบียน
เลยนะคะที่ ของเรามีพี่พนักงาน
จุดลงทะเบียนนะคะ
สนใจสินค้าอื่นก็สามารถสอบถามได้ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะที่เราได้มาแจกกันก็เป็น
จุดลงทะเบียนของเราค่ะ
Organic Refreshing Body Cream
ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปรับของ ฟรีนะคะ ก็คือทางหมอเสงนะคะ เตรียม
บอกว่าชอบใช้ยาดม
เอาไว้ให้นะคะ
ชอบใช้ยาหม่องอยู่แล้วนะคะอันนี้สรรพคุณเหมือน
ฟรีทุกอย่างนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ คือมาปฏิบัติก็ฟรีนะคะ
ว่ามีตัว
แล้วก็อาหารเลี้ยงตอนเช้าบรรยายธรรมนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ใช่ค่ะ คนเยอะมากค่ะ ลงทะเบียนไว้ที่ 2,200 คนนะคะ ในฮอนี้นะคะ อาคารนี้สามารถจุคนได้ที่เขาแจ้งไว้ก็คือถึง 3,000 คนเลยนะคะ นั่งกันแบบสบายๆค่ะเนี่ยค่ะ ไม่เบียดเสียดไม่แน่นนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ รับรองค่ะมานี่ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวหรือผ้าคลุมมาด้วยนะคะ เพราะว่า เย็นมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะร้อนหรือว่าเบียดเสียดนะคะ เนี่ยค่ะ รับรองค่ะสะดวกสบายค่ะ ในการที่จะ เข้ามาร่วมปฏิบัตินะคะ อาหารก็มี ให้ทานฟรีนะคะ ทั้งมื้อเช้าถ้าใครมาแต่เช้าเราก็มีข้าวต้มให้ทานนะคะ มีโรงทานนะคะ มีผู้ร่วม
ท่านที่เดินทางเข้ามานะครับขอความกรุณาครับ
มาร่วมลงทานนะคะเยอะมากเลยค่ะ
ถ้าเห็นอาสนะยังว่างอยู่ท่านสามารถนั่งได้เลยนะครับ นั่งให้เต็มอาสนะเลยนะครับ
เนี่ยปัญหาคือไมค์มันหลายตัวเกินสองอันเนี้ยจริงๆมันได้นะ
เมื่อนั่งแล้วท่านที่เดินทางเข้ามานะครับ
ใช้ C
ถ่ายภาพอาสนะที่มีหมายเลขเก็บไว้ด้วย
เนี่ย
นะครับ
ตัวเสียบอยู่ไหนอ่ะ
ตัวเสียบนะครับ
iPhone ใช้ Lightning
ได้ครับ เอาพี่มาก่อน
เดินตรงมาเลยนะครับอาสนะทางฝั่งขวามือของท่านด้านใน ยังว่างอยู่นะครับ
ได้ยินนะได้ยินอยู่นะ
ไม่รู้ครับ
ถามไม่ได้ยินไหม
ได้ยินไหมครับ
เดินตรงเข้ามาเลยครับเดินตรงเข้ามาเลย
อ้าวนี้อาจารย์กดคอยาว
ขอบคุณครับ
แค่กดก็ใช้ได้เลย
อาสนะทางด้านในห้อง
อันนี้สามารถเสียบสายชาร์จได้นะ
ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับยังว่างอยู่นะครับ
มันจะได้อันนี้
เชิญครับ
มีผ้าอะไรไหมวะเช็ดเลนส์กล้อง
อะไรนะครับ
เลนส์กล้องมันมัว
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ เสื้อ
กระดาษชู่
ได้มีไหม ผ้าอะไรก็ได้
อันนี้ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
แบตจะหมดใช่ไหมเนี่ย
ใช้ของผมนะครับ ใช้ของผม
มีไมค์อีกตัวหนึ่งไหม เนี่ยปัญหาคือไมค์อันเนี้ยใช้ไม่ได้
อ้าว ใช้ไม่ได้ก็เอาอันนี้ตัวเดียวตัวอื่นมันสดฟังสดใช่ไหมครับหรือว่าใช้สองตัวใช้ตัวผมกับตัวนี้เอา YouTube คนมา Facebook ก็เอาลำโพงมา เอาลำโพงมา
ได้ยินไหม
ก็ได้ยินนะอาจารย์ มันจะได้แบบตัดปัญหาไปเนี่ย ของผมก็อันไหน YouTube เอาไว้อ่ะ YouTube เนี่ยแก้ปัญหาไปเลยครับง่ายดี
แต่ดูคลิปมันจะดีปรากฏไมค์พังอยู่ดี
แก้ปัญหาอาจารย์เข้าใจ
ของโมย่าเขาไม่ได้เอามาให้แล้วเหรอครับไม่ต้องแล้วเหรอครับ
ใช่ครับถ้าเกิดเอาไมค์ไปวางใกล้ๆลำโพงของที่ห้องนี้มันจะได้ไหม
ไม่แน่ใจมันจะยิ่งแตกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
อาจารย์ใช้ไมค์แค่2ตัวหรือ3ตัวอันนี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ไม้สองตัวตัวนี้ไม่ต้องใช้ครับตัวนี้สดไปเลย ห้องไหน
เช็ดทุกอันเลย เช็ดเลนอ่ะ
เขาใช้ไปแล้วครับเขาใช้ไปแล้วอาจารย์
อ๋อเช็ดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะไม้นี้แล้วอันนี้
ทำไมอันนี้มันมัวมัวขอได้ขอให้อาจารย์
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เขาบอกได้ยิน อาจารย์ไหนหรอ อ้าว
ลองเดี๋ยวต้อง ติดตามตลอดนะคะเพราะว่า ได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึงนะคะตอนนี้ก็เรากำลังเซตกล้องเซตภาพอยู่นะคะ
ประกาศหน่อยวอไปข้างล่างหน่อยดันสีดันคนขึ้นมาข้างบนวอหน่อย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ทราบว่าด้านนอก ถุงใส่รองเท้า
นะคะ
หมดแล้วนะครับ
อาจารย์จะไอ้นี่ยังอาจารย์จะไลฟ์
ท่านสามารถเอารองเท้าวางไว้
จะพูดยัง อาจารย์จะพูดยัง
ตรงที่เจ้าหน้าที่บอกให้วางได้เลยครับ
ใกล้แล้วเนาะโอเค จะเตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้ว